สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่มินรู้สึกว่ามินยังไม่มีเวลาได้พักแบบนั่งหายใจเลยอะอันนี้เหมือนจะเป็น moment แรกที่รู้สึกว่าได้หายใจมากขึ้นหน่อย คือตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ประมาณสี่โมงมินเพิ่งได้อาบน้ำเองอะรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากวันนี้ เป็นการได้ทำอะไรเยอะแบบดีนะ คือมันมันดี ออกกำลังกายไปสองชั่วโมง แล้วก็เคลียร์งานนู่นนี่ ตอนนี้รอฮิเมะคัดยาวไม่ไหวแล้ว อยากรอให้มันยาวแล้วก็จะไปตัดสั้นเลย คิดถึงผมสั้นมาก เออผมนี้นี่มันดูดูญี่ปุ่นมากอะมาเริ่มกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้มินจะมาตอบ Q แอนด์ เอ นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่มินให้คนถามเข้ามาใน ไอ จี นะ แต่ว่ามินไม่ได้บอกว่าจะเอามาทำคลิป Q แอนด์ เอ นะ เพราะฉะนั้นมินจะขอเซ็นเซอร์ชื่อของทุกคนที่ถามคำถามเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามินไม่แน่ใจว่าจะมีใครอยากให้ปิดชื่อหรือเปล่านะ ก็เลยขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เออชอบตอบ Q แอนด์ เอ คำถามแรกนะคะพี่มิ้นมีภาษาไหนที่อยากเรียนหรืออยากพูดได้อีกไหมคะ ตอนนี้ที่ตั้งเป้าไว้มีภาษาสเปนกับญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นยังไม่ได้เริ่มเรียนเลย ที่เริ่มเรียนตอนนี้มีแค่สเปนอย่างเดียว แล้วก็มันยากมากทุกคน มิ้นไม่เคยเรียนภาษาที่มันต้องแบ่งเพศมาก่อนเลยที่แบบเก้าอี้เป็นเพศหญิง อันไหนเป็นเพศชายอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันต้องจำเยอะนิดนึง แต่ก็อยากพูดให้ได้นะ มิ้นชอบที่จะพูดได้หลายภาษา รู้สึกว่าแต่ละภาษามันมีเสน่ห์มากๆเลย ชอบมากๆและต้องทำให้ได้ โอเค คำถามต่อไป พี่มิ้นมีแบบศีลแตกเวลาคุมอาหารหรือช่วงลดน้ำหนักบ้างไหมคะ หนูเป็นประจำเลยควรทำไงดีฮือมี มีแน่นอน <laughs> เพราะว่าใครก็ตามที่คุมอาหารเนี่ยแปลว่าก่อนหน้านี้เราก็ต้องเผลอปากไปกินอย่างอื่นจนต้องมาคุมอาหารถูกไหม จริงๆมันจะมีอยู่สองวิธีที่มิ้นรู้สึกว่าควรเลือกเลยว่าเราเหมาะกับอะไรนะ วิธีแรกก็คือสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเคร่งได้ก็เคร่งไปเลยสักหกวันเสร็จแล้วก็ให้ตัวเองมี cheat day สักวันหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งก็คือปล่อยให้ตัวเองกินได้นิดๆหน่อยๆคุกกี้วันละชิ้นอะไรแบบนี้คือต้องเลือกดูว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะ เพราะว่าถ้าเราเครียดและเคร่งมากๆมันอาจจะทำให้เราตะบะแตกได้ง่ายมากๆโดยเฉพาะถ้ามันเป็นวิธีที่มันไม่เหมาะกับเรานะ อย่างตอนนี้มินก็ทำเป็นวิธี แปดสิบ ยี่สิบ อยู่ก็คือ แปดสิบ กินของที่มีประโยชน์ ยี่สิบ กินตามใจปากนะคะ มันก็ทำให้ happy รู้สึกกระชุ่มกระชวยที่แบบโอเคได้กินคุกกี้ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะมินเป็นคนไม่ชอบแบบ cheat day ทั้งวัน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะ trick นี้ ต่อไป พี่มิ้นชอบใช้ฟิล์มของยี่ห้อไหนเวลาถ่ายรูปฟิล์มเหรอคะ จริงๆตั้งแต่ถ่ายฟิล์มมาก็คือเพิ่งลองแค่ยี่ห้อเดียว <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าชอบวันนี้แล้วก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็เวลาซื้อมาจะชอบสั่งมาเป็นกล่องตลอดจะเป็นโกดัก Portra สี่ร้อย คือมันจะทำให้ skin tone มันดูติดอมชมพูนิดนึงดิมินว่ามันทำให้ผิวดูสวยชอบชอบนี่ล็อตแรกที่สั่งมาก็คือยังไม่รู้ว่าฟิล์มมันมีหลายไซส์ก็ไปสั่งไซส์ยาวมาแล้วมันก็ใส่ไม่ได้แล้วมิ้นสั่งมาประมาณ สี่ห้า อันอะแล้วมันก็กองอยู่ในเก๊ะมิ้นตอนนี้ก็ถ้าใครใช้ฟิล์มหนึ่งร้อยยี่สิบบอกได้นะคะแต่หนึ่งร้อยยี่สิบมันจะเป็นแบบไซส์ใหญ่อะสำหรับกล้องฟิล์มน่าจะอันใหญ่ๆมั้งนี่คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือไซส์ที่ถูกต้องนั่นแหละทุกคนคำถามต่อไปนะคะ รูปน้องร็อกที่พี่มิ้นชอบที่สุดค่ะให้ขึ้นเลยแล้วกันมันมีหลายรูปมากมิ้นน่าจะเลือกไม่ได้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก คือมิ้นถ่ายรูปล็อกทุกวันมิ้นเลยคิดว่าไม่น่าเลือกรูปเดียวได้ขึ้นให้หมดเลยแล้วกันเราไปนั่งกับล็อกกันดีกว่า ว่าไงครับ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ นั่งด้วยได้เปล่า โอ้วันนี้พิเศษมากเลยเนี่ยปกติล็อกไม่ค่อยยอมอยู่กับที่เราจะรูปล็อกไว้นะคะล็อกจะได้ไม่ขยับ ตอบก่อนคำถามหนึ่งแต่งตัวไม่เก่งเลยค่ะพี่มิ้นมีคำแนะนำอะไรไหมคะอันนี้มิ้นว่าต้องดูก่อนนะคะว่าเราชอบแนวไหนถ้าสมมุติเรายังไม่รู้ว่าเราชอบแนวไหนก็ลองเลื่อน ไอ จี ไปเรื่อยดูก็ได้นะดูว่าเราสนใจแนวไหนมากที่สุดเรามักจะกด save อันไหนไว้มากที่สุดใครเป็นแรงบันดาลใจเราใครเป็นไอดอลเราแล้วเราก็ดูการแต่งตัวเขานะคะเพราะว่าถ้าเรายังไม่รู้แนวตัวเองเนี่ยเราก็อาจจะต้องเริ่มจากการหา inspiration จากคนอื่นก่อนนะเสร็จแล้วพอเราเริ่มรู้ปุ๊บว่าเราชอบแนวไหนเนี่ยเราก็เริ่มดูว่าสีไหนที่มันเหมาะกับเราสีไหนที่เราใส่แล้วขึ้นสีไหนที่ใส่เราไม่ขึ้นก็คือหา personal color ของตัวเองนี่แหละก็คือเลือกแนวที่เหมาะกับเราหาสีที่เหมาะกับเราและขั้นตอนต่อไปก็คือต้องดูว่าหุ่นของเราเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหนบ้างนะเราเหมาะกับการใส่เอวลอยหรือเราเหมาะใส่ขาสั้นขายาวกระโปรงสั้นกระโปรงยาวกระโปรงครึ่งเข่าทุกอย่างต้องดูหมดเลยมันคือการต้องลองไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะเจอสิ่งที่เหมาะกับเราอย่างมิ้นนี่กว่าจะเจอนี่นานมากเลยนะคือซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่เยอะมากอะจนหลังๆเริ่มรู้แล้วแบบโอเคอันเนี้ยเห็นแล้วชอบนะแต่ใส่แล้วไม่เข้าแน่ๆยังไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างมิ้นก็จะใส่ขายาวแบบตรงกระบอกกระบอกไม่ได้อะไรอย่างนี้ต้องทำความรู้จักกับตัวเองเป็นหลักใช่แล้วมิ้นเพิ่งรู้ตัวว่าการนอนไปพูดไปนี่มันทำให้หายใจไม่ออกนะ <laughs> มันต้องมันต้องแบบยกตัวขึ้นนิดนึงมันเป็นมุมที่เมื่อยมากเลยแต่ว่าล็อกน่ารักมากเลยอะเวลากินข้าวเสร็จจะชอบมานอนตรงนี้ น่ารักจังเลยครับ เป็นหนุ่มตัวหอมถ้าคนสงสัยว่ากระต่ายมีกลิ่นยังไงนะคะเอาจริงคือเป็นสัตว์ที่สะอาดมากอะ แทบไม่มีกลิ่นเลยถ้ามีก็คือเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยงแบบอ่อนๆมากๆมีแค่นั้นเลย น่ารักจังเลยครับ นี่คือพยายาม เกลี้ยกล่อมล็อกให้อยู่กับที่คำถามต่อไปน่าจะไม่มีล็อกแล้วเพราะล็อกอยากเดินมากล็อกไปแล้วนะคะเราเลยกลับมาที่เดิมแล้วทาสกระต่ายก็คือประมาณนี้แหละถ้าเจ้านายอยากไปก็คือจบ ตามนั้นคำถามต่อไปนะคะพี่มิ้นขอวิธีการฮีลตัวเองจากความผิดหวังความรู้สึกแย่ต่างๆหน่อยได้ไหมคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะก็คือถ้าเราไม่อยากผิดหวังเราก็ต้องไม่คาดหวังใช่ไหมคือเราก็รู้แหละว่าเราต้องไม่คาดหวังเราถึงจะไม่ผิดหวังแต่การไม่คาดหวังตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตส่วนใหญ่เราก็ต้องหวังผลลัพธ์อะไรสักอย่างอยู่แล้วเช่นทำงานอย่างเงี้ยเราก็คงหวังผลจากมันอยู่แล้วมันไม่มีทางที่เราแค่เออทำทำไปแล้วก็ไม่หวังอะไรเลยมันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมแต่ว่าวิธีที่มิ้นทำรู้สึกว่า work ที่สุดเนี่ยก็คือการทำให้เต็มที่ ไม่ว่าผลลัพธ์อะไรจะเกิดขึ้นก็คือต้องยอมรับมันแล้วไม่ต้องเอาอารมณ์ไปผูกว่ามันแย่หรือดีหรือเราผิดหวังหรืออะไรก็คือแค่แก้ไขตามที่มันเกิดขึ้นตามนั้นเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องยอมรับมันก่อนว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าผลลัพธ์มันดีก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่ดีเราก็เรียนรู้จากมันแล้วก็จบแล้วก็ไม่ต้องใช้อารมณ์ไปรู้สึกเสียใจเสียดายหรือดิ่งอะไรกับมันแค่เรียนรู้จากมันแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้มินรู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังได้น้อยที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วมีหลายคนพิมพ์มาเรื่องประมาณนี้เหมือนกันว่าแบบถ้าท้อต้องทำยังไงหรือฮีลตัวเองยังไงดีรู้สึกผิดหวังอะไรพวกนี้ซึ่งวิธีฮีลตัวเองสำหรับมินนะถ้าสมมุติว่าผิดหวังไปแล้วก็คือให้เวลาตัวเองแหละให้เวลาตัวเอง relax แล้วก็เขียนออกมาก็ได้หรือว่าพูดระบายออกมาก็ได้ถ้าเป็นคนชอบพูดว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่พยายามหาต้นตอว่าความรู้สึกนั้นนะมันมาจากอะไรคือเราผิดหวังเพราะอะไรกันแน่แล้วมันจะช่วยได้นะไม่งั้นนะมันจะสามารถลุกลามไปเรื่องอื่นได้ง่ายมากถ้าเราปล่อยให้มันครอบงำเรานะ โอเคคำถามต่อไปจะไม่ตึงเครียดพี่มิ้นจะแสดงซีรีส์อีกไหมคะก่อนหน้านี้คิดว่าอยากแสดงอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปก็คือมาอินเรื่องออกกำลังกายเรื่องการกินอะไรมากขึ้นจนรู้สึกว่าอาจจะไม่อยากแสดงแล้วเหมือนกันนะเออคือรู้สึกว่ามีความสุขกับอะไรแนวแนวนี้ไปแล้วอะคิดว่าอาจจะไม่จริงๆการแสดงก็เป็นอะไรที่มิ้นก็ชอบแหละในวัยเด็กโอเคคำถามต่อไปถ้าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราอยากเป็นอะไรเราควรค้นหาตัวเองยังไงดีคะอืมอันนี้ก็เป็นอีกคำถามเหมือนกันที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจะเข้ามหาลัยแล้วยังไม่รู้เลยว่าชอบอะไรหรือเราจะหา passion ยังไงดีหาตัวเองยังไงให้เจอดีรู้สึกไม่สุดสักอย่างเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งมินว่ามันเป็นอะไรที่ไม่แปลกเลยนะที่เรายังหาตัวเองไม่เจอหรือเรารู้สึกไม่สุดสักอย่างอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมินว่าคนที่เกิดมาแล้วรู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะมีน้อยมากนะแต่ก็มีอยู่นะที่แบบชอบเล่นกีตาร์ตั้งแต่เจ็ดขวบโตขึ้นมายี่สิบก็ยังชอบแล้วก็เป็นศิลปินและอายุสามสิบ สี่สิบก็ยังชอบเล่นเหมือนเดิมชอบอย่างเดียวทั้งชีวิตอะไรเงี้ยแบบนั้นก็มีนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เลยรวมถึงมิ้นด้วยอ่ะก็จะมีความชอบอยู่หลายอย่างใช่ไหมแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราควรจะไปทางไหนดีเพราะเราก็ไม่ได้เก่งมากหรือเราอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกสับสนว่าจริงๆแล้วเราควรเกิดมาทำอะไรกันแน่ใช่ไหมมิ้นรู้สึกว่าเราควร list มาเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราพอสนใจที่รู้สึกว่ามี potential ที่จะชอบได้บ้างจะชอบเต้นวาดรูปอะไรก็ได้ที่เราทำเป็นงานอดิเรกก็ list มาให้หมดเลยแล้วก็ลองทำให้สุดทุกอย่างเลยเพื่อดูว่าเราชอบมันในระดับไหนหรือเราชอบที่จะทำมันเป็นงานอดิเรกมากกว่าคือต้องทำความรู้จักกับตัวเองเยอะๆเลยอะสำหรับมินมินรู้สึกว่าหลังจากที่เราลองทำทุกอย่างมาแล้วอะคือมันก็ไม่ใช่ว่าโอเคชอบทำอันนี้แล้วเราจะเจอเลยนะว่าอันนี้คือ passion ของเราคือเราต้องผสานความชอบนี้แล้วเราก็ต้องหาความหมายให้มันด้วยให้มันเข้ากันเพราะว่าถ้าเราแค่ชอบเฉยๆแล้วเราไม่มีความหมายให้มันว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราก็จะทำได้ไม่นานนะยกตัวอย่างเช่นออกกำลังกายอย่างเงี้ยช่วงที่มินไม่รู้ว่ามินออกไปทำไมอ่ะมินก็ไม่ได้มีแรงใจจะออกขนาดนั้นทั้งนั้นที่ตัวมินก็ชอบนะแต่มันจะแบบไม่ได้อยากสู้เพื่อมันขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าสมมุติว่าเราหาความหมายให้มันได้อย่างตอนนี้มินมองว่าการออกกำลังกายเป็นการ celebrate ร่างกายตัวเองถึงความวิเศษของมันที่เฮ้ยตัวเท่านี้แต่ก็ยกหนักได้นะมันทำให้มินรู้สึกแข็งแรงมากๆเลยที่ ได้ออกกำลังกายทุกวันอะไรเงี้ย อันนี้คือความหมายที่มินให้กับมันไม่ใช่แค่ว่าออกเพื่อหุ่นหรืออะไรอย่างเดียว แล้วมันก็เลยทำให้มินรู้สึกอยากออกกำลังกายทุกวัน จริงๆแล้วพอมองในมุมนี้เราไม่ควรพูดถึงมันว่าเป็นการหาตัวเองนะ จริงๆมันคือการสร้างตัวตนที่เราอยากเป็นขึ้นมามากกว่านะ ก็คือเราชอบอะไร แล้วเราทำมันไปทำไม นั่นแหละคือ passion อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องให้เวลาตัวเองนะ อย่าไปเร่งว่าโอ้จะเข้ามหาลัยแล้วเราต้องรู้ตอนนี้เลย คือมันเป็นไปไม่ได้ ชีวิตมันก็คือการค่อยๆรู้จักตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยแล้วความชอบเรามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ ตอนสี่ขวบเราจะชอบร้องเพลงมาก แต่ว่ามาตอนยี่สิบเราจะไม่ชอบแล้วก็ได้ มันคือการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บ skill ของแต่ละช่วงอายุมา เช่นตอนเด็กชอบเต้น พอโตมาชอบร้อง เราก็อาจจะเอาเต้นกับร้องมารวมกัน พอผสมกันปุ๊บมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ก็อาจจะเป็นจุดเด่นของเราไปเลยก็ได้นะ ก็อาจจะลองหาสิ่งนั้นมาผสมกันดูนะคะ โอ้ Q and A ครั้งนี้เครียดจริงด้วย แต่ว่ามันเป็นคำถามที่มีคนถามมาเยอะมากทุกครั้งเวลาทำ Q and A มินก็เลยอยากเอามาตอบในนี้นะคะ ก็หวังว่ามันจะช่วยได้นะ โอเค หวังว่าที่มินพูดไปจะไม่งง แต่มินตั้งใจตอบจริงนะ อันนี้ก็เป็นคำตอบจากใจมินเอง อันนี้แบบอ่านแล้วขำมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น รอพี่มิ้นชี่กับพงไพร่แกรงแกรง แต่จริงๆในในพงไพรก็เคยล้อๆกันเองอยู่ในแก๊งด้วยแหละว่าแบบพงไพรอะไรเงี้ยตลกไปต่อไป ขอเคล็ดลับตัวช่วยที่จะทำให้ขาวหน่อยค่ะ จะครีมจะฉีดจะกินได้หมดเลยงับ มิ้นไม่ได้ทา whitening ไม่ได้ฉีด ไม่ได้กินอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องขาวเลยนะคะ แต่สำหรับมิ้นที่ work ที่สุดก็คือ ถ้าเลี่ยงแดดได้ก็เลี่ยงเจอเท่าที่จำเป็น แล้วก็ทากันแดดทุกครั้ง ซึ่งต้องเป็นกันแดดที่มั่นใจจริงๆนะว่ามันกันได้ตามที่เขียนไว้หน้าฉลากอะแล้วก็อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมาก อันนี้พูดจริงนะแต่ก่อนอะมินก็พยายามแบบอยากทา whitening ทุกวันอยากขาวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอเช็คผิวทุกวันแล้วรู้สึกแบบทำไมเราไม่ขาวขึ้นสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไม่ได้ไปสนใจอะไรมันมากอะรู้ตัวอีกทีก็จะแบบอ้าวผิวขาวขึ้นแล้วหรองงมากอะไรเงี้ยต่อไปค่ะ ใต้ตาดำมากทาคอนซีลเลอร์แล้วดูเทาทำไงดีคะจริงๆมันก็เปรียบได้เหมือนเวลาเราทารองพื้นไปบนสีผิวที่ไม่ตรงกับสีรองพื้นแล้วหน้าเทาอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ตรงใต้ตา ใต้ตามันคล้ำเกินไปแก้ได้ด้วยการ color correct ก่อน ก็คือทำให้ผิวใต้ตามันสว่างขึ้นก่อนที่เราจะลงคอนซีลเลอร์ไปโดยการใช้ color corrector สีประมาณส้มแซลมอนอะไรอย่างนี้ ซึ่งต้องเป็นสีส้มที่ตรงกับผิวนะ ไม่ควรใช้สีที่เข้มกว่าผิวนะคะ ก็ถ้าเป็นคนผิวสว่างก็ใช้สีส้มอ่อน แต่ถ้าเป็นคนผิวเข้มก็ใช้สีส้มเข้มนิดนึงเพื่อทำให้ผิวมันสว่างขึ้น เสร็จแล้วเราก็ลงคอนซีลเลอร์กลบทับไปแล้วมันก็จะดูไม่เทานะคะโอ้นี่คำถามสุดท้ายแล้ว ถ้าพี่เป็นคนไม่เก่งในด้านไหนๆเลย แต่พี่อยากทำอะไรสักอย่างที่มีแต่คนว่าพี่ทำไม่ได้ พี่จะตอบเขาว่ายังไงคะ เราจะไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้นะ ในฐานะที่เรากำลังพยายามอยากลองทำสิ่งใหม่ๆ กำลังอยากพัฒนาตัวเอง แล้วมีคนมาพูดแบบนั้นอะมันบั่นทอนมากเลยนะ ถ้าเราเก็บเอามาคิดมันก็จะทำให้เราอยู่กับที่ แล้วเราก็กลายเป็นไม่กล้าพัฒนา ทั้งๆที่สิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นเรื่องที่ดี เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลวหรือเปล่า แต่ว่ามันคือการที่เรากำลังก้าวเดินไปข้างหน้า มินแนะนำว่าไม่ต้องไปตอบโต้หรอก ไม่ต้องเอามาใส่ใจ แต่พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราทำได้ เราทำได้นะคะ เชื่อไว้ว่าเราทำได้ จริงๆเลยมินเป็นกำลังใจให้ มินจะบอกเองว่าทำได้แน่นอน สู้ๆ ลุย ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ เราก็จะยังไม่แพ้ จริงๆ ถือว่าเป็น Q แอนด์ เอ คนใหม่ๆแล้วกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า แต่ว่ามินก็รู้สึกว่ามินได้พูดสิ่งที่อยากพูดออกไปนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่กำลังต้องการคำปรึกษาในเรื่องนี้อยู่นะคะ หวังว่ามินจะช่วยได้จริงๆ เฮ้อ รู้สึกดีที่ได้พูด โอเค มินชอบ Q แอนด์ เอ ด้วย อะไรนั่นอะข้างหลังอะ ทำอะไร
รอถ่ายมิ้นเหี้ยเนี่ย
โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน
รอตากล้อง
เดี๋ยวต่อไปมินต้องไปทำหน้าที่เป็นตากล้องให้พี่เอิร์ธแล้ว ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ก็มาพิมพ์ทักทายกันได้นะคะ ด้านล่าง มินอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม รักทุกคนมาก ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย